ไหนวะ
ซ้ายมือน่ะรถเต็มเลยน่ะ
มันขับเลยไปตรงนู้นตรงจุดแคป
เฮ้ยไปทางโจแคปเห็นฮอใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ขึ้นมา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 
ไปเถิงไปเถิงใครดีเถิงเฮียเถิงมึงดำไปเหรอเถิง
นี่ไง นี่ไง น้ำหน้าตัวจี๊ดมาดิน้ำหน้าตัวจี๊ด
ไอ้เหี้ยนั่นรถย้ายบ้านป่ะน่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อ๋อยางเหรอ
เสียงใครขำวะ
กูนึกว่าย้ายบ้านไอ้เหี้ย
ฉลามบกฉลามบก
เป็นไรอ่ะวันนี้ลูกมันโดด
ใครขำเหี้ยเหรอวะ ขำหาพ่อเหรอ
บอสเพื่อนด่าพ่อไปบอส
เนี่ยเสียงคำเนี้ยเสียงลุงไอ้เหี้ยเสียงกักกากเลยอ่ะ
ไม่เลิกขำนี้
วันเริ่มเป็นปกติแล้ว
ฮัลโหลครับเลิกดูดสมองกันได้ไหม
เขาอยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังนะ
เขาอยู่ข้างหลัง
พี่ผมได้ยินเสียงรถข้างหลัง
รถกลับรถกลับ
เห็นฮอไหมเห็นฮอไหม
ใจเย็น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 ตั้งลำก่อนมึงจะเปิดมึงจะเปิดตัวแรกมึงจะเปิดตัวแรกมึงจะเปิดตัวแรก
เฮ้ยมันมาหลังเราพี่เนี่ยหลังรถเรา
เฮ้ยมันมาทางนี้มาซ้ายมือนี่
มาซ้ายมันมาซ้าย
ทางแลนดำทางแลนดำ
มาแล้ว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 
มันมาแล้ว
มาเธอเล่นฉลาดมาเล่นฉลาดเล่นฉลาดเล่นฉลาดฉลาดเรามันเข้าเรามันเข้าเรามันเข้า
เข้าบ้านเปล่า
พี่เปาเป็น
เออเข้าบ้านเปล่า
ฉลาดฉลาดมันมาแล้วเถิงเถิงเถิงห้าร้อยโลสวนมาแล้วเถิง เถิงนั่นน่ะ
อ้อมอ้อมอ้อม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอ้อมตลบอ้อมตลบดิใจเย็นดิ อ้อมไปไหนอ้อมอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดไอ้เหี้ยเนี่ยเอ้า หลุดหลุดไอ้เถิงมันไม่เห็นเราไอ้เถิง
พี่พี่เห็นอาร์มสองป่ะพี่เห็นอาร์มสองป่ะรถบางรถบาง
ตรงนี้ ลุยดิวะ
ไอ้เมย์กันไป
เนี่ยแม่แรงเรายังอยู่เลยอะ
ใช่แม่แรงช่วยเราเยอะพี่
ใช่เหรอถ่วงน้ำหนักใช่ปะไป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  ไปสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยอูรุตเนี่ยอูรุตเนี่ยอูรุตเนี่ยสายฟ้า
ยังดำแสลงเลย
เอามาตำรวจตำรวจตำรวจไม่ใช่ตำรวจ อ๋อเขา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 ชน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  ชนซ้ำ
อยู่บนคุณอยู่บนสะพาน
เพื่อนเราโดน
เพื่อน
ไปรวมเพื่อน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 
ลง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 
เอาชนชนเพื่อนนะชนเพื่อน
แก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 ไอ้เฮียมึงจอดรถแล้วลงไอ้สัตว์
ทีดีมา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 เอาแม่งดิ เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
โดดมาซ้าย
มาซ้ายซ้ายซ้าย
ไปซ้ายตามลง
ซ้ายตาม
ตามลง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 
เสียงกับสายตามมาตามมาตามมา
ตามตามมา
ให้ลงรถดิอย่าขึ้นดิมันก็ชนดิ รถมันจะบัม
ไม่ลง
ลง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 รถมันจะบัม
ลง
คนลงรถ
พี่ดีลงเลยลงเลยพี่ไม่ต้องไปขับไล่ยิงแล้วยิงไปไม่ได้อะไร
มาดิ
ไม้เปิดหน่อยไม้เปิดหน่อยไม้เปิดหน่อยไม้เปิด
กูเองมากูเอง
โอ้ย
เออกูเองกูเองกูเองเลยกูเองเลย ให้กูเปิดแล้วกูเองตลอดกูโดนตลอดเลย ชุบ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  เถิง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 เร็ว
เจ๊พี่เจนโอ้
เถิงเถิงมาเร็ว
มาเอาคนมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เถิงเร็วเถิง
ยิงน้องหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
วิธีวิธีข้างๆเลย
กันตัวชุบหน่อยกันตัวชุบหน่อย กันตัวชุบหน่อย
ป้าโดนปล้นไปว่าเมื่อกี้ผมเห็นมันจก
กันตัวชุบหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอร้องละขอร้องละไหวละ
เดี๋ยวกูยิงสวยสวยเปิดให้เปิดให้เปิดให้
ไหวละ
สวยพิธีสวย
เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย
สวยสวย
ไปไป
เฮ้ยกองนี้ไปช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นแหละช่วยเพื่อนนั่นแหละ
ไปช่วยเพื่อนทางขวา
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
เร็วเร็วเร็วเพื่อนเลยเร็วเร็วเร็ว
กูจกแล้วเล่นไหมกูจกแล้วกูจกแล้ว
โดนจกโดนจกฮัลโหล
ชุบกูชุบ
ชุบลงดิชุบลงดิ
พี่อุ้ม
ไปชุบชุบหน่อยชุบหน่อย
ยังไม่มีคนชุบ
ขึ้นขึ้นขึ้น ไปเล่นต่อ
ชุบเลยตรงนี้ไม่ต้องยิงชุบเลยพี่กันให้ชุบเลย
ไม่ไม่ต้องยิงพี่
ไปเลยไปเลย
ขึ้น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 ไปไปไป
จบ
กดวางด้วยกดวางด้วยไปไปดันขวาไปดันขวาไป
ไปช่วยขวาบอกเพื่อน
ดันขวาไปเร็ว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 
ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
พี่เปาพี่เปาตรงนี้ปล้นพี่เปาตรงนี้นี่แล้วครับ
คาราโลหลังคาราโลเต็มเลย
ไปเลยไปเลยดันขวาไป
สุดมานี่สุดมานี่สุดมานี่
กด พอพอแล้วพอแล้ว
ไปดันมาดันมา
โอเคครับโอเคครับ
เอวุฒครับ
โอเคครับ
หมดยังหมดยังหมดยัง
ขอให้ยศขึ้นไวๆครับขอให้ได้เป็นผบครับ
หมดยังหมดยัง
แล้วมานี่มานี่มานี่
ใช่ค่ะตำรวจตรงนี้
เฮ้ยเพื่อนเราไล่ชุบเพื่อนหน่อยไล่ชุบเพื่อนเลยไล่ชุบเพื่อนไป
เลยครับเยอะเลย
ชุบเพื่อนก่อน
เวนดี้
พอแล้วครับพอแล้วตำรวจพอแล้วครับ
ขับดู
ไล่ชุบเพื่อนก่อนมันโดนจับไปเยอะแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยเฮียตรงนี้มีสามศพ
มานี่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 นี่พี่กดให้พี่กดให้พี่กดให้อ่ะ
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
มีป่ะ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  อันนี้จบหมดยังจบหมดยัง
ชุบเจเลยชุบเจเลย
นี่มัน
ตอนนี้จบหมดยังพี่
เตี๋ยว
แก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 
นี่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 ได้ยัง
นิ่งนะนิ่งนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มากลับมารวมกลับมารวมบอกเพื่อนกลับมารวมก่อน
กลับมารวมกลับมารวมกลับมารวม
ได้กลับมาแต่ไม่ได้กลับมา
รวมกลับมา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 รวม
ตำรวจผมแพ้นะ
ตำรวจ shooting ดิอิมแอน shooting อ่ะไม่ใช่แค่อิมอย่างเดียวดิอิมแอน shooting
กลับมารวมกลับมารวม
กลับมารวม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 หน้าบ้านกูกลับมารวม
ลำ หลังมาลำลำหลังมาลำอีกแล้วอีกแล้วไอ้ลำลำมาหลังมาลำ
วันนี้จบไปแล้วใช่ป่ะ
ผมแล้วพี่
หลังมาหลังมา
อ้าวเฮีย
มาเปิดละเปิดละ
เอานี่พี่เปา
มาไหนอะ
ไป
พี่สายฟ้ามาดิพี่พี่สายฟ้า
มึงจะพากูไปไหน เชอะเถิง
ไม่ได้เลยเมื่อกี้ผมฉกไม่ได้เลย
เถิงไม่ใช่เนี่ยเขาลงมาอยู่แล้ว
เอาพี่ได้ปะพี่ได้ปะ
วันนี้ก่อนกูก็ไม่ได้กูโดนด้วย ไอสัตว์กูหายด้วยเฮีย ให้กูเปิดกูก็เปิดไอสัตว์กูโดนขี้
รอยิงเพื่อนหล่นรถตำรวจ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ออกเลยก็ได้นะ save ของหน่อยออกเลยก็ได้นะ save ของอ่ะ
แล้วแต่คันนู้นเพื่อนเราโดนล็อกมือไปขึ้นรถเฉย
I have C P U I have C P U
โหตัวเปิดธน
โดนล็อกอ่ะไอ้เพื่อนโดนล็อกอ่ะยิงหล่นรถตำรวจหน่อย
ไม่ทันลุง
ยังไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เลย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 
เ
ออกเลย
รถเสียปลารถเสียรถเสียปลารถเสีย
รถ
ต้องรถหน่อยปลาต้องรถหน่อย
ไปอ้อมข้างหลังเผื่อแบบ
ไปเลยไปเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
แล้วคุมแล้วคุมแล้ว
มันเก็บได้เลยปะเก็บไม่ได้
reset ไฟแล้ว reset ไฟแล้ว
ยัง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 พี่พี่พี่เอาไปเก็บที่นู่นดีกว่า
ไปรวมที่เบิก
เพื่อนเพื่อน
ที่เบิกรถที่เบิกรถ
ที่เบิกรถพาวพาว
พาวที่พาว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่พาว
พาว
เปาผมเอาของพี่เอาผมให้พี่แล้วพี่ก็บอกว่ารอบนี้พี่ไม่โดนปล้นใช่ไหม
อะไรนะ
ผมเอา dog tag ผมให้พี่แล้วบอกผมโดนปล้นแทน
เออได้ได้ thank you มากน้องพี่จะได้ไม่เสียหน้า เลขเก้าหกเก้าครับ เอ้ย thank you น้อง เรื่องบอกว่ามันโดนปล้นเด้อ
ไอเอเอเอ
โอเคโทษทีโทษขอบคุณมากน้องขอบคุณมากกูหน้าหน่อยกูหน้าหน่อย แล้วกูไปเปิดกูโดนก่อนเลยสัตว์แล้วพวกลงไปตับเลยเจ็ดแปดคน
มามาต่อแถวเราต่อแถวเราตรงนี้มามาใคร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 ของใครของ
แท็กหน่อยขอแท็กหน่อย
ย่างไว้ได้มาห้า
ขอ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  dog tag หน่อย
สองศูนย์หกนะสองศูนย์
เออน่ะห้า
dog tag
ได้มาตะกี้เลย
ปล้นขอหน่อย
ไอ้ตอสไอ้ตอสมาอีกแล้วไอ้ตอส
มีใครโดนปล้นไหมใครโดนปล้นล็อกแท็กไหม
ผมผม
สองสองหกสองสองหกล็อกแท็ก
แล้วกูเปิดแล้วกูก็โดนไง
เก้าหกเจ็ดครับ
ช่างฮาร์ดอม จี ดี พี นะครับ
ว่าไงน้อง
เรียกเคไปยังพี่
ยังครับยังยังเรียกอะไรครับ
ว่าไงครับ
เจ็ดเก้าหกครับ
เจ้เดี๋ยวมาซ่อมให้ปลาด้วย
ครับครับ
พี่เปาโดนปล้นมารอบเนี้ย
ว่าไงน้อง
พี่ชายอยากให้มาจุ
ใช่เหรอน้องอยู่กับใครอ่ะ
เล่นมาสี่ห้าไฟกูใช้เพนไปสี่ขวด
ไม่เป็นโควิดไม่ต้องไปแออัดด้วย
ใจเย็นพี่เปามันเนิน
พรุ่งนี้มาด้วยนะเว้ย
ต้องดูชัยภูมิแล้วก็
พี่เปาโคตรบ้าเลย
เมื่อกี้เราต้องล่อเขาเข้าเขาเข้า
มาด้วยมาด้วยมาด้วย
สุรินได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่
อ๋อไม่ได้ครับ
เหลือบ้างใครมีพริกเหลือบ้างครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมดว่ะเราหมดว่ะ
พี่เหลือสองอันเอง
ใครมีข้าวไหมอะขอข้าวหน่อยเหลือตายแล้วอะ
มามามา
ไฟฟ้าเลขอะไร
อยู่ต้ม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
น้องมีมาม่าอยู่ต้มอยู่เนี่ยเอาไหม
ครับสวยสวย
อะไรมาม่าอะไรบันเทิง
ก็บอกว่าใครมีข้าวบ้างพี่ที่แบ็คของมึงดีน้องของมึงนี่
กระเป๋าอะไรนะ
ลงมาดิอยู่ไหนอะลง
กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
เก้าหกเจ็ดพี่เก้าหกเจ็ด
โอเค
เจอกัน
สองศูนย์หกครับสองศูนย์หก
แป้งน้อง
รักน้องครับรักน้องครับ
ดูแลเด็กเด็กเด็ก
ใครจะรับพี่ได้ครับไม่มีปัญหา
นี่นี่นี่สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่
ครับ
สาวสาวลูกน่ารัก
ครับผม
ไปไหนมาหรอ
คนไหน
ในรถสีเหลือง
มีอีกปะหรือว่ามีอันเดียว
ไหน
ผมผมเหลือติดตัวสองอันแล้ว
เมาแล้ว
สภาเหรอ
ถูกต้อง
โอเค
มึงเล่นรุ่นใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยแชทไอ้เปาเล่นไม่ดีเลยว่ะเอาใหม่นะพี่เปาขอโทษครับ
ไปไหนแล้ว